KROTRON เอส เค เอ
วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องชั่งของทาง KROTRON ตัวใหม่ เครื่องชั่งตัวนี้มีชื่อว่าเครื่องชั่งวิเคราะห์ร่างกายนะครับ โดย สามารถวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย ได้ทั้งหมด สิบสอง ค่า ยกตัวอย่างเช่น ค่าไขมันในร่างกาย ค่าน้ำ ค่ามวลกล้ามเนื้อของร่างกายเป็นต้นนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งนะครับ แล้วก็ เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ โดยมีทั้งสองช่องทาง มีทั้งหมดสองช่องทางนะครับ โดยช่องทางแรกผมจะเลือกวิธีการจ่ายผ่าน การหยอดเหรียญสิบ บาทก่อนนะครับ หรือว่าจะเลือกชำระผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ก็คือโดยที่หน้าเครื่องสามารถ เลือกได้ทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะครับ ตามที่ท่านต้องการใช้งาน ได้แก่ WeChat และ Bill Line Pay พร้อม Pay และ True Money นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับ ผมจะเลือก เออทดสอบจ่ายโดย ใช้พร้อมเพย์นะฮะ แล้วเมื่อเลือกขั้นตอนเสร็จแล้วให้กดตกลง เครื่องก็จะทำการ Gen คิว อาร์ Code เพื่อจ่ายเงิน นะฮะ เราก็ เปิดแอปพลิเคชัน และสแกนจ่ายเงินได้เลยนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับจะสแกนจ่ายเงินได้ครั้งละ สิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งการใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านนะฮะ เพื่อใช้ในการประมวลผลร่างกาย แต่กดตกลงนะครับ เมื่อท่านกรอกเสร็จ และ จับมือจับนะครับ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ของเครื่องนะครับ ทั้งสองข้างพร้อมกันและโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะฮะ การจับในขั้นตอนนี้นะครับ ควรจะยืนตัวตรงและแขนตึงนะครับ ทั้งสองข้าง เพื่อให้เครื่องมีประสิทธิภาพในการประมวลผลมากที่สุดนะครับ ครับ เมื่อเครื่องแสดงผล ค่าทุกค่าออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือนี่คือการสิ้นสุดขั้นตอน ของการชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ แล้วท่านก็สามารถดูหน้าเครื่องได้เลยว่า ค่าร่างกายของท่านอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โดยในขั้นต้นนะครับ ก็ดูค่าน้ำหนักที่เหมาะสม ของท่านเปรียบเทียบกับน้ำหนัก ตัวจริงของท่านนะฮะ ก็แล้วก็มียกตัวอย่างอื่นๆ เช่น ค่าไขมันในร่างกายของท่าน ค่าอายุร่างกายของท่าน เปรียบเทียบกับอายุจริงของท่าน แล้วก็มีค่า บี เอ็ม อาร์ ค่าไขมันหน้าท้อง ค่ามวลกระดูก ค่าน้ำในร่างกาย และค่ามวลกล้ามเนื้อนะครับ เป็นต้น โดยหากท่านต้องการที่จะให้เครื่อง เอ่อเก็บค่าเข้าสู่ระบบของของทางบริษัทนะครับ โดยที่ท่านสามารถดูย้อนหลังได้ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวที่เป็นตัวที่เป็นเจน ตัวสุดท้าย ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรืออาจจะเป็นกล้องของท่านนะฮะ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูลนี่ครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเก็บนำกลับไปดูย้อนหลังได้เรียบร้อยแล้วครับ ปุ่มการเข้าสู่ระบบปุ่มนี้นะครับ จะทำให้ท่านสามารถเข้าไปดูค่าร่างกายของท่านได้มากขึ้นนะครับ ก็คือมีความละเอียดขึ้น ก็อาจจะต้องมีการสมัครสมาชิกเล็กน้อยนะครับ หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ นี่ครับ ก็คือหน้า หน้าจอเว็บไซต์ของทางบริษัท นี่ก็คือค่าน้ำหนักล่าสุดใช่ไหมฮะ กับค่าดัชนีความอ้วนผอมของท่านนะฮะ โดยที่ท่านสามารถเข้ามาดูได้ว่า เอ่อ ท่านอยู่ในความอ้วนผอมระดับใด ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ